ครับสวัสดีครับอ่าแห้งแล้งมากเลยครับ
กลางตรงกลาง
เราต้องเอาน้ำดับเพลิง
กลางทอด
มาเลี้ยงอ่าพวกทุเรียน แล้วก็ อ่ามังคุดมีมีหลายอย่างครับมีหลายอย่าง อ่าเอาน้ำดับเพลิง มาลดน้ำที่สวน
สวยงามตรงนั้นหย่อนลงไป
ที่สวนวังม่วงของเราครับ
ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อน
อ่างานเยอะมากเลยครับช่วงนี้ก็ มีงานทำเขื่อน ทำน้ำตก ครับมีหลายอย่างครับช่วงนี้งานนะ ลูกพี่ลูกพี่ผมก็พอเหนื่อยเหนื่อยพอสมควรนะครับ นะครับ สั่งสั่ง สั่งงานลูกน้องตากแดดตากฝนครับ
ผมเคน
ไม่ได้อยู่เฉยๆเลยลูกพี่ผมมาสระบุรีอะ
ตรงๆเลยตรงๆเลย
สั่งงานลูกน้อง ครับ เนี่ยครับกำลังเอาก้อนหินลงครับ